วันนี้จะมาลองเพลงโอพแอตโกดัชชันภาคสองพระสุทเธอกำบนาดพระสุทธากำบอานาัดกำลังมาพระสุทธากำบานาดพระสุทธากำบานาดจงระวังไว้ดีจะมุ่งหน้าต่อไป ฉันก็เพียงทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นไม่เคยคิดจะเป็นราชาอะไรน่ะเลยขอสาบานที่ฉันต้องการก็เพียงแค่อยากปกป้องเธอเท่านั้นไม่เคยคิดจะจับมีขึ้นมาเลยขอสาบานน้ำตาไหลลินไหลซึ่งความหวาดกลัวหมดไหมหมดไหม ธอบอกว่ามีบางสิ่งที่ฉันมองข้ามไปแม้แต่ตอนนี้ก็ยังหลงทางอยู่ในสายมองที่ไม่รู้ตัวแม้จะสูญเสียทุกสิ่งและล้มลงแต่ฉันก็จะปะเผชิญหน้ากับมันแม้จะทุกช่งชิงสูญเสียทุกสิ่งจนไม่เหลืออะไรเลยต้องให้สูญเสียไปพายนอกกำแพงนี้แต่ฉันยังตายตอนนี้ไม่ได้ ฉันไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้วเพราะที่ฉันมาเพียงเพื่อจงระวังให้ดีพระสุธากัมบนาทกำลังมาพระสุธากัมบานาทพระสุธากัมบานาท